สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้ผมกลับมาที่จังหวัดชัยภูมิอีกครั้งนะครับ ผมเคยมาที่แห่งนี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ กับวัวที่ พี่น้องเกษตรกรเอาไว้สำหรับผสมจริง วันนี้การตอบรับเรื่องการผสมจริงเนี่ยมันมากมายมากจน ไม่สามารถที่จะบริการพี่น้องเกษตรกรได้ทั่วถึงนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้ วันนี้ที่แห่งนี้จะมีการแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำยังไงสายพันธุ์นี้ถึงจะถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยกันนู่นคอกวัวอยู่ตรงนู้นไปด้วยกัน ครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของวัวที่ใช้การผสมจริงมานานจนวันนี้ มันไม่พอต่อความต้องการเดี๋ยวจะดูจะถามเขาว่าจะแก้ปัญหายังไง เพื่อเกษตรกรจะได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดก่อนอื่นขออนุญาตก่อน ทักทายก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตผมใส่หน้ากากก่อนนะครับอ้าว เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมคิมเป็นเจ้าของของพอตเตอร์ฟาร์มครับเจ้าของวัวยอดเพชร
ครับก็ หลังจากที่เราทำสกู๊ปไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ เมื่อประมาณต้นปี
ครับ
ต้นปีมาวันนี้ก็เห็นว่า โอ้โหเรียกว่าจัดหนักเลยให้เขาผสมจริงได้ประมาณกี่แม่แล้วน้องคิม
176แม่ครับ
โอ้176แม่
ครับ
โอ้โห ทีนี้มันไม่พอต่อความต้องการใช่ไหม
มันไม่พอครับเพราะว่าบางวันก็5ตัว6ตัว
โอ้โห
มามันผสมไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับ
วันละ5ตัว6ตัวนี่นะโอ้โห
ครับ
ทางนั้นเดี๋ยวน้องคิมเดี๋ยวเผื่อพี่น้องเกษตรกรอยาก มาดูตัวจริงแล้วก็อยากติดต่ออ้าวเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง
0661418992ครับ
เบอร์เดียว
ครับเบอร์เดียว
เอาที่อยู่ขอที่อยู่อีกครั้งหนึ่ง
ที่อยู่ บ้าน เลขที่23หมู่1ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับบ้านนาดี
โอ้บ้านนาดีแล้วก็ ข้างหลังผมคือเจ้า
ยอดเพชร
ยอดเพชรนะครับวัวที่ วันนี้จะต้องปรับเปลี่ยนแล้ว
ครับ
โอ้โหวันละ5แม่เลยเหรอ
บางวันก็5บางวันก็
โอ้โหซัดไป100กว่าแม่แม่ละเท่าไหร่ที่เราผสมมา
แม่ละพันขั้นต่ำ1,200ครับ
1,200 10แม่ก็ 12,000
ครับ
100แม่ก็ 120,000โอ้โหนี่100กว่าแม่โอเควันนี้ต้องปรับเปลี่ยนมาใช้ยังไงทีนี้จะให้ถึงพี่น้องเกษตรกร
ว่าจะทำการรีดน้ำเชื้อครับ
โอ้
ได้ จำหน่ายพี่น้องเกษตรกร
โอ้ ก็เลยเป็นข่าวดีเลยน้องคิม
ครับ
เราจะรีดน้ำเชื้อเจ้ายอดเพชรของเรา เดี๋ยวคุยกันด้วยมาดูใกล้ๆบัวมาดูบัวใกล้ๆเดี๋ยวคุยกันด้วย วันนี้มาดูตัวเขาก่อนคิมตอนนี้อายุ อานามก็
2 ปี 8 เดือน
ประมาณ2 ปี 8 เดือนแล้วนะ อ๋อ2 ปี 8 เดือน น้ำเชื้อก็โอ้โห เรียกว่า มันกำลังจะเข้าที่นะครับน้ำเชื้อ เอาสายพันธุกรรมอีกครั้งหนึ่งคิมเอาสายพันธุกรรมอีกครั้งหนึ่ง
ยอดเพชรเป็นลูกเจ้ารักแม่เป็นสายเพชรเจ้าเพชรชัยภูมิเจ้าเพชรภูเขียว
เป็นสายเจ้าเพชรภูเขียวเจ้าเพชรชัยภูมินะครับตัวเดียวกัน
สายเจ้าเพชรภูเขียว
โอ้เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะทำการรีดน้ำเชื้อช่วงไหนจะเทสครับเราจะได้ถึงพี่น้องเกษตรกร
ก็ จะเทสไปเร็วๆนี้นะครับ
ไม่เกินเดือนนี้เนาะ
ไม่เกินเดือนนี้ครับ
น่าจะสกู๊ปนี้ถึงพี่น้องเกษตรกรเราก็จะน่าได้ใช้กันนะครับ ก็ถ้าเราจะจำหน่ายน้องคิมเราจะจำหน่ายประมาณราคาประมาณไหนครับ
ชุดละ 2,000 ครับ
โอ
ชุดละ 2,000 10 แถม2หลอด
้ เอาราคาแบบต่ำๆเลยนะ
ครับราคาแบบต่ำๆ
เอาราคาแบบ เอาแบบง่ายๆเลยเกษตรกรล้วนๆเลย
ครับ
และล่าสุดที่จะทำให้ คุณคิมรีดน้ำเชื้อเนี่ยก็เห็นบอกว่าผลงานออกแล้ว
ครับผลงานออกแล้วครับ
โอ้เป็นไงครับผลงานของเขา
ผลงานก็ดีครับผลงาน ให้ก็ดีอยู่ครับพอผลงานออกก็ การรายการผสมจริงก็เข้ามาเยอะครับตอนนี้
อ๋อ
ก็เลยได้หยุดไว้ว่าจะรีดน้ำเชื้อ
ก็คือเนื่องจากผลงานเขาเห็นเกษตรกรได้รู้
ครับ
โอ้โหก็เลย เกษตรกรก็เลยอยากได้บริการเยอะๆหน่อยให้ถึงเนาะ
ครับ
ให้ถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ สองตัวแล้วลูกเขา
ครับ2ตัว
เดี๋ยวเราจะมีผลงานให้ชมด้วยวันนี้นะครับที่สำคัญเรามีผลงานให้ชมด้วย เอา วันนี้นะครับ เตรียมมาไว้ใครที่จะ ใช้ผลงานยอดเพชรไปพัฒนานะครับ กับวัวที่โครงสร้างใหญ่ๆ ไม่มีอีกแล้วนะครับวัวงามๆที่แบบ งามแต่หน้าแต่หู มันจะไม่มีสำหรับตัวนี้ตัวนี้งามครบ ทั้งหน้าตาหัวหูความเป็นอิดูบาซิน เดี๋ยวเราจะพาไปชมเอาออกไปให้ชมแล้วก็จะมีผลงานด้วย อ่ะ น้องคิมอยากฝากพี่น้องเกษตรกรสักหน่อยไหมก่อนที่เราจะเอาวัวไปชมแล้วก็ไปดูผลงานกัน เกี่ยวกับการพัฒนาสายพันธุ์กับวัวตัวนี้
<laughs>
<laughs> เอาแบบประมาณว่า ก็ฝากพี่น้องเกษตรกร เอาโซนนี้ก็ได้หรือว่าทั่วประเทศก็ได้ที่เขาจะได้ น้ำเชื่อไปถึงอ่ะน้องคิมฝากสักหน่อยครับ
ครับฝากพี่น้องเกษตรกร ในเขตละแวกเขตชัยภูมิและ จังหวัดต่างๆด้วยนะครับที่จะใช้น้ำเชื้อเจ้ายอดเพชร ที่พัฒนาสายพันธุ์ครับ
ก็คือผลงานมันเห็นแล้ว
ครับผลงานเห็นแล้วครับ
ส่งทั่วประเทศเลยไหม
ส่งทั่วประเทศครับ
โอ้โหน้ำเชื้อทั่วประเทศ 2,000 บาทเอง
ครับ
นะครับส่วนถ้าทับจริงนี่ยังเรายังบริการอยู่ไหม
ทับจริงก็ ถ้าได้น้ำเชื้อดีก็หยุดไว้ก่อนครับช่วงนี้ถ้าจะรีดน้ำเชื้อก่อน
อ๋อ ก็ให้ใช้น้ำเชื้อไปก่อนช่วงนี้ให้ใช้น้ำเชื้อก่อนเพราะว่าด้วยเป็นโรค
ใช้น้ำเชื้อไปก่อนครับ
lumpy skin ด้วยเนาะ
ครับเพราะว่าเป็นโรค lumpy skin ไม่กล้าออกไปผสมครับ
ใช่ใช่มันเสี่ยงถ้าจะออกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ใช้น้ำเชื้อก่อนเดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรติดต่อกันได้นะครับก็ฝากด้วยกับผลงานดีๆเดี๋ยวให้ดูตัวก่อนแล้วก็
ครับ
จะพาไปดูวัวอยู่ข้างนอก สวยลูกสวยนั่นนะ ซาเด้อคิมซาเด้อ นะครับ มีกระไดคิมมีกระไดหนึ่งบุญกระไดหนึ่งบุญกระได เนี่ย คิมพระลองพายางมันทางนี้ดู แล้วครับสวยนั่นแหละ ลองวนมา ลองวนมา นะครับลองจัดทานละคิมใส่ไหมว่าปกติ ไม่ได้ใส่เนาะ ถ้าว่าตัวนี้ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ใส่ มันจะตึ้งตอนนั้นเนาะ นั่นแหละสวย นั่นแหละสวย ลองถ่ายเลย
ไม่เห็นหูมันเลย
เห็นไหมเดี๋ยวค่อยๆยกให้มันค่อยๆยก แล้วเกาก็เอาคิมเกา ลูกสวย นั่นนะ นั่นแหละ คิมลองแตะขาหนาจังหน่อยดู ดีลูก เดี๋ยว เดี๋ยวลูกนิดเดียวนิดเดียว สวยสวย นี่ลูกนั่นแหละ ปึ๊บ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  โอ้ยค่อยๆค่อยๆว่าไปยัง ค่อยๆจัดค่อยๆจัด เออเพราะงั้นนะครับ ได้เวลาอยู่ตรงนี้เออ กลับไปเลยกลับไปเลย นั่นแหละสวย นั่นแหละ ค่อยๆจะคิดขึ้นลองกระตุกกระตุกขาหนาให้มันเป็นยืนๆยาวๆจะสวย เออนั่นแหละนั่นแหละ สวยครับนี่ละ นี่เป็น background นี่ นี่ background ภูเขาสวย
ตรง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 
ในลูกนั่นแหละสวย นี่แหละ จะได้ดังลูกนิ่งๆไปลูกเออยอดเพชรดีลูกดี นั่นแหละสวยมาก นั่นแหละลูก นี่นะ ขี่กายิงไปนะ ครับก็หลังจากที่เห็นตัววัวยอดเพชร เห็นผลงาน เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีๆเกี่ยวกับวัวตัวนี้น้องคิมเกษตรกรครับผมอยากให้ลองเอาไปปรับใช้นะครับวัวที่ พี่น้องเกษตรกรเหมาะสมที่จะใช้ที่สุดสำหรับสายพันธุ์นี้ก็คือสวย ได้สีได้แล้วก็โครงสร้างได้แบบวัวตัวนี้
ครับ
อย่างผลงานของยอดเพชรตัวนี้ฝากด้วยนะครับพี่น้องเกษตรกร ที่อยากใช้น้ำเชื้อนะครับตอนนี้เดี๋ยวติดต่อได้เลยราคาแค่
ชุดละ 2,000 บาทครับ
2,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวแถมแตกให้ด้วย
ครับ
ก็เผื่อด้วย2หลอดเนาะ
ครับ
ก็จะได้12หลอดเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรใส่ที่อยู่ใส่ลิงก์เอาไว้ติดต่อกันโดยตรงนะครับ จะได้เอาไปใช้กัน
ครับ
อ้าว วันนี้ ยังไงก็ต้องขอ ขอบคุณที่นี่ขอบคุณฟาร์มแห่งนี้พอตเตอร์ฟาร์มนะครับที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสได้ใช้น้ำเชื้อวัวดีๆในทุกระดับชั้นแพงก็ใส่ได้
ครับ
วัวถูกๆสายพันธุ์อื่นก็ใส่ได้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของฟาร์มขอบคุณน้องคิมมากครับ อ้าวเดี๋ยวลาพี่น้องเกษตรกรด้วยกันสวัสดีครับ